ตัวอย่าง ใช้แสงมีความยาวคลื่น 400 นาโนเมตร ตกตั้งฉากผ่านสลิตเดี่ยวที่มีความกว้างของช่องเท่ากับ 50 ไมโครเมตร จากการสังเกตภาพเลี้ยวเบนบนฉาก พบว่าแถบมืดแถบแรกอยู่ห่างจากกึ่งกลางแถบสว่างกลาง 6 มิลลิเมตร ระยะระหว่างสลิตเดี่ยวกับฉากเป็นเท่าใดในหน่วยเซนติเมตร ก่อนอื่นเราต้องวาดรูปก่อนเลยเนาะ สลิตเดี่ยว สลิตเดี่ยว ความกว้างของช่อง D ก็เท่ากับ 50 ไมโครเมตร 50 ไมโคร ไมโครคือเท่าไหร่คะ 10 กำลังลบ 6 เมตร มีความยาวคลื่นเท่ากับ 400 นาโนเมตร นาโนก็คือ 10 กำลังลบ 9 เมตร อันนี้ก็เป็นฉาก เขาบอกว่าแถบมืดแถบแรกอยู่ห่างจากกึ่งกลางแถบสว่างกลาง 6 มิลลิเมตร อันนี้ก็จะเป็นแถบสว่างกลาง A0 อันนี้จะเป็น N1 อยู่ห่างกันเป็นระยะ x x ก็เท่ากับ 6 มิลลิเมตร มิลลิลบ 3เขาอยากทราบอะไร ระยะระหว่างสลิตเดี่ยวกับฉากเป็นเท่าใดในหน่วยเซนติเมตร เขาอยากทราบ L ทีนี้ก็จาก d x คูณอยู่กับ x ส่วน L เท่ากับ n แลมดา n ของเราก็คือแถบมืดแถบแรก n ก็เท่ากับ 1 เราต้องการหา L ก็จะเป็น dx ส่วนด้วย n แลมดา d ของเราก็เป็นแทนค่าลงไปเลย 50 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตร x ของเรา 6 คูณ 10 กำลังลบ 3 เมตร ส่วนด้วย n เป็น 1 แลมดาของเราก็เป็น 400 คูณ 10 กำลังลบ 9 เมตร เมตรถัด 0 ตัด 0 3 L 3/4 ก็จะเป็น 0.75 เมตร แต่เขาบอกว่าให้ตอบในหน่วยเซนติเมตร 0.75 เมตร L ของเราก็จะเป็น 75 เซนติเมตร ก็ตอบ ระยะ ระหว่าง สลิตเดี่ยวกับฉาก เป็น 75 เซนติเมตร